เป็นปูนาที่นึ่งแล้วนะฮะ ปูนาที่สุกนะฮะ ไม่ใช่ปูนาดิบนะจ๊ะทุกคน รสชาติยังเหมือนเดิมเหมือนกับถ่ายทอดวิชาไว้ให้ โอ้โหเดี๋ยวรสชาติ เหมือนเดิมเป๊ะ ปลาแดกเหมือนเดิมเป๊ะ ปลาร้าสุก มุ้ยชัยสวัสดีมุ้ยชัย วับชัยว่าไงวับชัย
ทั้งปี
มุ้ยชัยก็ เทพมุ้ยใช่ไหม ต้องดูแลธุรกิจนะ ทำธุรกิจ
ขอร้านก๋วยเตี๋ยว
ร้านก๋วยเตี๋ยวคมมั้ ยังบ่ถึงบ่กรุงเทพยังครับบืนบ่ฮอด บืนบ่ไปปาเทพ นอนเฟียเสียงมาอยู่ประเทศเนี่ย ฝนมันตก ถนนมันลื่น บ่น่าเสี่ยงภัย
ทานโทษค่ะอันนี้มะขามเทศจะปลูกเองค่ะ
ดีมากครับมะขามเทศแบบนี้ปลูกเอง ไม่มีแมลง สุดยอดขอบคุณหลาย หมูยออุบล แต่ตำโคราช แซ่บ ปูนี่นึ่งนะจ๊ะปูนึ่งนะจ๊ะ อร่อยแบบบ้านๆรสชาติแบบนี้ ไม่มีแล้ว แกงมะย่าง ผักหวาน แซ่บ แซ่บแซ่บ ไป แซ่บครับแซ่บเนี่ย อร่อยไหมจ๊ะ อือ แซ่บทุกอย่าง ถ้ามาร้านนี้ เอาอีกไหมไก่
เดี๋ยวชอบกินผักแล้วไม่กินผักอีก
ขอบคุณมากครับผม
นี่
มันไม่มีก้อยเลยวะ
มี แล้วก็อย่างหนึ่งพูด
เรื่อย พี่ ไข่มดแดงนี่ก้อยได้ไหมได้ยำได้ไหม หรืออะไรเฉพาะแกง
ไข่มดแดงก้อยเลยนะมีบ่
มีเป็น
เอาจานนี้
มีเหรอ อ๋อ โอเคไม่เป็นไร
มีตัวก็จะได้กินไปอยู่
เดี๋ยวรุ่นมหาไพ่ตัวมา
ปลารุ่น
เดี๋ยวเด้อรุ่นมหาไพ่ตัวมา
ดีทุกท่านนะคะอย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วด้วยจ้าเด้อวันที่5นี้จะมีเพลงโชว์แล้วก็มี story จ้ะมี story ในหัวข้อเรื่อง story ในหัวข้อเรื่อง บ่าวไทบ้านมักสาวนักเรียนม
เจ้ามาอีกแล้วเด้อ เดี๋ยวเจ้ารู้จักอยู่บ่อัน328นั่น
มันแม่นมาตอนไหนคือบ่เห็นโมจิ
นี่
บ่แม่นบ่แม่นบ่แม่น อัน
เพิ่นเม่นมา ช่วงโอ้ตั้งแต่อัน
เขาจะเอิ้นเพิ่นว่าหยังเอิ้นเพิ่นเอิ้นว่าเสียเบิร์ดแต่ว่าหนูบ่รู้ว่าหนูจะเอิ้นว่าจังได
เอิ้นพี่ก็ได้ <laughs> เอิ้นพี่ก็ได้
เอิ้นหยังเอิ้น จังไดดี
เอาเงินของมาแต่ใส่กองละ38
เด้อ
อ๋อคุณซีโอดี
หนูก็บ่แน่ใจว่าหนูจะเอิ้นเพิ่นว่าจังได
คอยให้นำลูกสาวตาบวมคือกัน
<laughs> แล้วเดี๋ยวจะโปรมาโรงเรียนจ้ะ
อุ้ยไม่อ้ำไม่อ้ำเนาะ
กำฮอดบ้านแน่นอนแป๊บเดียวกลับมาโรงเรียนต่อ
มีแต่
เสียงคือเป็นแนวนี้ปะ
มึงเอาเลยเอาเลย
<laughs>
ฉันจัดเคสตัวอย่างให้แล้วไง
แต่อยากหัว นี่แหละว่าแต่หนูไลฟ์สดอัน บ่หม่อมอยู่สองเรื่อง บ่หม่อมอยู่สองเรื่องคันหนูไลฟ์สดนี่ เว้าไปก็ส่ำนั้นแหล้วคนบ่เข้าใจดอก
เนาะ เปิดอาจารย์ลูกคุณว่า
อืม
ซื้อบัตรเขากลุ่มด้วยจ้ามีแต่อันเนี้ยมันมวนเด้ บางเทื่อก็ให้
ซื้อแล้วจ้าขอบคุณนะคะโมจิ
ฮะ
ตอบแม่ให้ฟังแหน่อัดเพลงหยังเพิ่นว่า
เพลงฮักนะคะเออเดี๋ยวเปิดเกินเกินกัน เดี๋ยวหนูเปิดอันเกินเกินให้ฟังก่อนนะคะ หาก่อนเด้อ
มื้อนี้มาโรงเรียนจ้า มาโรงเรียน
อยู่ใส่นะแซดอันกูส่งไปให้มึงอ่ะ
เอิ้นอาจารย์ลูก
นี่แมันบ่ หาบ่บอก
อืม
เอา ฟังกันนะคะ
สวัสดีค่ะนะคะเรียกป๋าหรือพ่อเลยลูก
อันนี้คืออ่านแล้วนะเด้อจ้า
อ่า นี่ละจ้าแต่ว่าหนูบ่กล้าเอิ้นหนูจะเอิ้นว่าอ่ะถ้าเกิดว่าจะเอิ้นว่าพ่อก็ว่า หรือว่าจะเอิ้นว่าน้าจังซี้นะเข้าใจบ่ มันน่าหวั่นใจว่าจะเอิ้นว่าพ่อหรือจะเอิ้นว่าน้าดี หนูก็เลยยังบ่ทันได้กล้าเอิ้น
ได้ยินอยู่บ่
เพลงโมจิไปอัดมาจ้ะไปอัดมามื้อวานนี้